เอาโฟไอ้คนนั้นมาฮอดแท้ออกจากพูนจากโมงเนี่ย
เดี๋ยวว่า4 โมงเลยเหรอเอา จักโมงแล้วเนี่ย
พี่แฝดจะถึงกี่โมงเนี่ยน้องลูก
มันคือสีค่ำแล้ว
อืม มืดพูดแล้ว
อืม นี่ก็มืดเลยตัวเนี่ย อืม
น้องลูก ไอ้แฝดดิ
เออ
มาลูก
อันเดียมาแล้วน่ะ แม่นบ่
เอาเตะ
อ่ะมาแล้วน่ะพี่แฝดมาแล้วน่ะลุกแม่นแม่นแม่น
แม่นบ่
แม่นด้วย
เอา
ออกโอ้ไปไปแล้วพี่แฝดลูก ออกจากบุญ4 โมงแลงเนาะ
เตะ
แม่นด้วย
4 โมงยังว่าเตรียมของอยู่เลย
แม่นบ่โอ้ โอ้มา ใส่กางเกงขาสั้นมาแต่โคตรลายบ่ติดตัวเนี่ยโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนั้นแมนอยู่นานๆใส่อันกางเกงยีนน่ะ เออ อันนี้ขึ้นโก้แท้เนี่ย
มันค่อยเย็นเนาะ
โอ
มันค่อยเย็น
้
พี่แบททำไมช้าจังสวัสดีครับ
เอาเดินทางปลอดภัยละ เอาโชคดีสีสุขสวัสดิ์
พี่ปูทำไมช้าจัง หนูรอตั้งนาน
ได้มาจังไดเนี่ยมาใส่กางเกงขาสั้นมา
เอาค่อยเย็นดีเนาะ
พี่ปูอยู่นู่น
ดีใจหลายลูกคณะอ้ายมาไปนอนกับพี่แฝดเด้อ
จะได้เล่นกับพี่ลูกพี่ภูมิ
เอาไม่ยังไงก็ไปนอนกับพี่แฝดเออพี่แฝดมาลูกก็ไปนอนกับพี่แฝด เออ พักผ่อนพักผ่อน
เอาโฟไอ้คนนั้นมาฮอดแท้ออกจากพูนจากโมงเนี่ย
เดี๋ยวว่า4 โมงเลยเหรอเอา จักโมงแล้วเนี่ย
พี่แฝดจะถึงกี่โมงเนี่ยน้องลูก
มันคือสีค่ำแล้ว
อืม มืดพูดแล้ว
อืม นี่ก็มืดเลยตัวเนี่ย อืม
น้องลูก ไอ้แฝดดิ
เออ
มาลูก
อันเดียมาแล้วน่ะ แม่นบ่
เอาเตะ
อ่ะมาแล้วน่ะพี่แฝดมาแล้วน่ะลุกแม่นแม่นแม่น
แม่นบ่
แม่นด้วย
เอา
ออกโอ้ไปไปแล้วพี่แฝดลูก ออกจากบุญ4 โมงแลงเนาะ
เตะ
แม่นด้วย
4 โมงยังว่าเตรียมของอยู่เลย
แม่นบ่โอ้ โอ้มา ใส่กางเกงขาสั้นมาแต่โคตรลายบ่ติดตัวเนี่ยโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนั้นแมนอยู่นานๆใส่อันกางเกงยีนน่ะ เออ อันนี้ขึ้นโก้แท้เนี่ย
มันค่อยเย็นเนาะ
โอ
มันค่อยเย็น
้
พี่แบททำไมช้าจังสวัสดีครับ
เอาเดินทางปลอดภัยละ เอาโชคดีสีสุขสวัสดิ์
พี่ปูทำไมช้าจัง หนูรอตั้งนาน
ได้มาจังไดเนี่ยมาใส่กางเกงขาสั้นมา
เอาพอเย็นดีแล้ว
พี่ภูมิอยู่นู่น
ดีใจหลายลูกขนะ
ลูกคณะมา
อ้ายมาไปนอนกับพี่แฝดเด้อ
จะได้เล่นกับพี่ลูกพี่ภูมิ
เอาไม่ยังไงก็ไปนอนกับพี่แฝดเออพี่แฝดมาลูกก็ไปนอนกับพี่แฝด เออ อ่ะพักผ่อนพักผ่อน
ฟังหูไว้หู ฟังหูไว้หู